บทที่101เซียอินฐานเบิกตากว้าง ดวงตาเปล่งประกายเยียบเย็นราวกับคิดจะฆ่าคน เซียวซิงฮวากล่าวต่อ ท่านเซียมีวรยุทธ์สูงส่ง ถือเป็นยอดคน คงไม่ถือสาสตรีเช่นข้าใช่หรือไม่ เซียอินฐานเถียงไม่ออก จึงได้แต่กล่าวด้วยสีหน้าเขียวคล้ำ ข้ายอมไม่ถือสาเจ้า แต่พวกเจ้าก็ทำเกินไป ทั้งหัวเราะทั้งย่างเนื้ออยู่ใกล้ๆบ้านของเรา ทำให้เราพลอยไม่สงบสุขไปด้วย เถียงกันเรื่องเหตุผล เซียวซิงฮวายังไม่มีทางแพ้ พวกเราอยู่ห่างจากบ้านของท่านต้องหลายสิบจั้งต่อให้พวกเราหัวเราะ หากท่านปิดประตูในบ้าน จะได้ยินเสียงอย่างนั้นหรือ ไม่ได้ยิน เซียอินฐานยอมรับหน้าบึ้ง ไม่ได้ยินจริงๆ อย่างน้อยฮูหยินก็ไม่ได้ยิน ก็ใช่นะสิ เราย่างเนื้อของเรา พวกท่านก็รักษาโรคของพวกท่าน การย่างเนื้อของเรารบกวนพวกท่านอย่างนั้นหรือ เซียอินฐานเห็นสตรีตรงหน้าเถียงชอดชอดเหมือนมีเหตุผลเสียเต็มประดา เขาไม่อยากสูดกลิ่นเนื้อหอมฉุยแต่กินไม่ได้ ได้แต่น้ำลายไหลอยู่ในบ้านคนเดียวอีกแล้ว ฮูหยินของข้าดมกลิ่นเนื้อไม่ได้ หากนางได้กลิ่นก็จะไม่พอใจมาก ดังนั้นพวกเจ้าห้าม เขาปลายตามองจานกระเบื้องสีขาวที่วางอยู่ด้านข้างแวบหนึ่ง เห็นบนจานนั้นมีเนื้อหมูป่าที่เพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆ เนื้อนั้นบางมาก แถมยังย่างจนกรอบ น้ำมันไหลเยิ้มอยู่บนจาน ลูกกระดึกของเขาขยับ แต่คิ้วกลับขมวดแน่น หากฮูหยินของข้าได้กลิ่นเนื้อแล้ว รู้สึกไม่สบายนายท่านของข้าก็จะไม่มีอารมณ์รักษาอาการป่วย ให้คนใกล้ตายนั่นอีก ถึงตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องราช้าไปอีกสักแค่ไหน เสี่ยวซิงฮวาฟังแล้วอดสงสัยไม่ได้ นางจ้องเซี่ยอินหานนิ่งนาน สุดท้ายก็ตัดสินใจยอมอ่อนข้อ ช่างเถิดไหนเมื่อท่านพูดเช่นนี้ พวกเราก็จะระมัดระวังให้มากขึ้น พวกเรายกเนื้อหมูป่าพวกนี้ไปย่างที่หลังเขา แบบนี้ฮูหยินของท่านก็คงไม่ได้กลิ่นแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็รีบย้ายไปซะ เซียอินฐานกล่าวเสียงเคร่งขรึม รอจนเซี่ยอินฐานกลับไปที่กระท่อม เสี่ยวเซิงฮอก็สั่งให้คนเก็บข้าวของไปย่างเนื้อต่อที่หลังเขา แต่ก็ยังทิ้งเสี่ยวเฉียนเหยาให้เฝ้าอยู่ที่นี่ เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ หากกระท่อมทางด้านนั้นมีความเคลื่อนไหวอะไร จะได้ไปบอกพวกเราได้ทัน เสี่ยวเฉียนเหยายอมรับคำ พวกเสี่ยวเซิงฮาวาย้ายไปย่างเนื้อต้มโจ๊กกินกันอย่างอร่อยอร่อยที่หลังเขา พอตกเย็นก็เด็ดผลไม้ป่าชนิดต่างๆมาล้าง แล้วก่อกองไฟขึ้นทำให้บรรยากาศคึกคักมาก ขณะที่กำลังกินอยู่นั้น เสี่ยวเฉียนเหยาก็ยังมารายงานว่า ท่านแม่ เพยหงออกจากกระท่อม ดูท่าคงมีเรื่องจะพูดกับพวกเราขอรับ เสี่ยวเซิงฮวาได้ยินเช่นนี้ก็รีบกลับไปทันที พอกลับไปถึงก็เห็นเพ่ยเหิง ยืนรออยู่ที่รั้วข้างไม้ไผ่แถมยังคอยหันกลับไปมองกระท่อมเป็นพักๆ เห็นได้ชัดว่ากลัวถูกคนตระกูลเซี่ยจับได้ เพ่ยเหิงพ่อของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง หมอเทวดาเซี่ยนั่น รักษาให้พ่อของเจ้าหรือเปล่า ท่านแม่วางใจเถิดเจ้าค่ะท่านหมอเทวดาเซี่ยตรวจชีพจรให้ท่านพ่อแล้วบอกว่ามีพิษสะสมอยู่ในร่างกายมากจนเกินไปเกือบทำลายอวัยวะภายในซ้ำหลายปีมานี้ยังกรำศึกอยู่ในสนามรบแม้เปลือกนอกจะดูแข็งแรงแต่ภายในกลับอ่อนแอมาก ถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไร เสี่ยวซึงฮวาคิดไม่ถึงเลยว่าเสี่ยวจันถิงจะไม่ได้โดนแค่พิษเท่านั้นท่านหมอเซี่ยบอกว่าต้องใช้วิธีรมยาเพื่อกำจัดพิษที่สั่งสมอยู่ในร่างประกอบกับใช้วิธีฝังเข็มรักษาเพียงแต่วิธีนี้ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานต้องค่อยๆรักษาไปถึงจะเห็นผล นี่ ได้ยินหมอเทวดาเซี่ยสามารถรักษาสามีของตนเองได้นางสมควรจะดีใจแต่ฟังจากที่เพ่ยเหิงพูดอาการป่วยของเสี่ยวจันถิงไม่สามารถรักษาได้ภายใน 1-2 วันอย่างนั้นหรือ เพ่ยเหิงย่อมเข้าใจความคิดของมารดานางจึงรีบปลอบใจว่า ท่านแม่อย่าได้กังวลไปเลยข้าดูๆแล้วท่านหมอเซี่ยคิดจะสอนวิธีฝังเข็มให้ข้าข้าจะตั้งใจเรียนเมื่อเรียนสำเร็จแล้วข้าจะฝังเข็มให้ท่านพ่อได้เองนอกจากนี้ยาที่รมให้ท่านพ่อเป็นยาตัวไหนมีวิธีรมอย่างไรข้าจะจดจำเอาไว้ให้หมดเจ้าค่ะ เสี่ยวเซิงฮวาได้ยินเช่นนี้จึงค่อยสบายใจขึ้นบ้าง เช่นนั้นก็ดีเจ้าต้องจำเอาไว้ให้แม่นๆว่าพวกเขาทำอย่างไรไม่ว่าอย่างไรก็ต้องเรียนมาให้ได้ ว่าแล้วก็ลดเสียงให้เบาลงแม่รู้สึกว่าบ่าวรับใช้คนนั้นดูแปลกๆนิสัยก็เย็นชาสันโดษคนตระกูลเซี่ยนั่นเหมือนจะไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์สักเท่าไหร่หากวันไหนไม่ยอมรักษาให้ท่านพ่อของเจ้าขึ้นมาอย่างน้อยเราก็จะได้มีหนทางแก้ไข ท่านแม่เรื่องนี้ข้ารู้เจ้าค่ะข้าเองก็ตั้งใจเอาอกเอาใจเซี่ยฮูหยินให้มากๆขอเพียงข้าสวมบทเป็นลูกสาวของนางได้อย่างแนบเนียนทำให้นางมีความสุขท่านหมอเซี่ยก็ต้องรักษาอาการป่วยให้ท่านพ่อได้แน่ ดีเจ้าเอาใจนางให้มากๆในเมื่อนางไม่ค่อยสบายพูดจาหวานๆเอาใจหน่อยก็หมดเรื่องแล้ว ตอนนั้นเสี่ยวซึงฮวาก็กำชับบุตรสาวอีกหลายเรื่องแต่หลักๆก็คือต้องเอาอกเอาใจคนตระกูลเซี่ยมากๆอย่างน้อยก็ต้องให้พวกเขารักษาอาการป่วยให้เสี่ยวจันถิงเสี่ยวซึงฮวามองบุตรสาวเดินกลับไปในกระท่อมนึกถึงอาการบาดเจ็บของเสี่ยวจันถิงที่บุตรสาวเล่าให้ฟังแล้วนางก็รู้สึกหนักใจเหลือเกิน หลายปีมานี้เขาลำบากมามากไม่สู้ฉวยโอกาสที่ถูกพิษครั้งนี้ ขอลาออกกลับบ้านเกิดเถิดเช่นนี้นับได้ว่าได้ถอนตัวอย่างงดงามดีกว่าทั้งอยู่ในเมืองเอี้ยนจริงมากนักนกกาทั่วล่าล้วนดำเหมือนกันไม่ว่าคนคนนั้นเป็นใครพอเป็นฮ่องเต้แล้วก็อยากจะคาดเดาจิตใจกันทั้งนั้น ขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นเสี่ยวเฉียนเหยาก็กลับมารายงาน ท่านแม่ตอนที่อยู่หลังเขาเราสังเกตเห็นประกายไฟในป่าด้านตะวันออกข้ารีบนำคนไปตรวจดูแต่พอไปถึงกลับไม่มีใครอยู่เหลือเพียงแค่กองไฟกองหนึ่งเท่านั้น มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือเสี่ยวซึงหัวอดสงสัยไม่ได้ หรือว่าบนเขานี้นอกจากเราแล้วยังมีคนอีกกลุ่มคอยเฝ้าหมอเทวดาเซี่ยอยู่ ไปดูกัน พอเซียวซึงฮัวตามบุตรชายไปถึงชายป่า ก็พบว่ามีกองไฟอยู่กองหนึ่งจริงๆ เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามจากไปอย่างเร่งรีบ ไม่ทันได้ดับไฟ มันก็เลยยังคุโชนอยู่ ข้างกองไฟมีหมูป่าวางอยู่ครึ่งตัว ดูท่าคงเพิ่งเชือด คาดว่าคนที่รีบร้อนจากไปผู้นี้ คงมีมีดอยู่เช่นกัน พอเขาแล่เนื้อหมูป่าเป็นแผ่นๆ วางไว้บนก้อนหินด้านข้าง เซียวซึงเฮาขมวดคิ้ว หรือว่าคนผู้นี้กำลังจะย่างเนื้อเหมือนกัน ดูท่าน่าจะใช่นะขอรับ แต่เนื้อที่แล่หนาเกินไปหน่อย เวลาย่างคงไม่มีรสชาติ แถมที่นี่ก็ไม่มีเครื่องปรุง ต่อให้ย่างก็ไม่มีทางอร่อยเหมือนกับเนื้อหมูป่าของเราหรอก แต่เซียวซึงฮวากำลังคิดถึงปัญหาอื่น คนคนนี้เองก็อยู่บนเขา แถมยังกำลังย่างเนื้อหมูป่าเหมือนกัน แต่ทำไมต้องหลบพวกเราด้วย ทำไมพอพวกเรามา เขาก็ต้องรีบหนี หรือมีเรื่องอะไรที่ไม่อาจเปิดเผยได้อย่างนั้นหรือ เสี่ยวเฉียนเหยาเสี่ยวเฉียนหวิน มองหน้ากันสุดท้าย สีหน้าก็เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด จากที่เพ่ยเหิงพูด หมอเทวดาเซี่ยสาบานว่าจะรักษาคนป่วย 8,880 คน ตอนนี้ขาดอีกแค่คนเดียวเท่านั้น ไม่แน่ว่าคนผู้นี้ก็อาจจะมาขอให้หมอเทวดาเซี่ยช่วยรักษาเหมือนกัน เขาคงกลัวว่าพวกเราจะแย่งตำแหน่งคนไข้คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ไป ทำให้คนที่บ้านของเขาไม่ได้รักษา ก็เลยไม่กล้าให้เราเห็น พูดจามีเหตุมีผล เสี่ยวซึงฮวาขุนคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะสั่งว่าพวกเจ้านำคนไปค้นหาดูซิว่ามีร่องรอยอะไรบ้างไหม หากคนผู้นี้กลัวพวกเราแล้ว ตัดสินใจลงเขาไปเสียเดี๋ยวนี้ย่อมเป็นเรื่องดี จะได้ไม่ต้องมาแย่งชิงหมอเทวดาเซี่ยกับพวกเราอีก คืนนั้นเสี่ยวเฉียนเหยานำองครักษ์ใต้บังคับบัญชาค้นหาบนภูเขารอบหนึ่ง แต่ก็ไม่พบร่องรอย สุดท้ายจึงจำต้องยอมเลิกลา วันรุ่งขึ้นเสี่ยวซึงฮวาตื่นแต่เช้า บิดขี้เกียจแล้วก็กินอาหารเช้า โดยมีสาวใช้คอยปฏิบัติ อาหารเช้าเป็นโจ๊กข้าวเดือยกับข้วยซั่ว เคี่ยวด้วยน้ำในลำธารบนภูเขาจนเปื่อย เวลากินจึงทั้งหอมทั้งหวาน กินอิ่มแล้วนางก็เดินไปที่นอกรั้วกระท่อมของหมอเทวดาเซี่ยเพราะอยากไปสังเกตดูสถานการณ์ ใจคิดว่าบางทีอาจจะได้เจอเพ่ยเหิง หรือไม่ก็เสี่ยวจันถิง คิดไม่ถึงแล้วว่าคนที่อยากพบก็ไม่ได้พบ กลับได้พบคนที่ไม่อยากพบสักนิด เจ้ามาทำไมอีก เซียอินหานเห็นเซียวซึงฮวา แววตาก็เปลี่ยนเป็นเหยียบเย็น ราวกับมองเห็นคนที่เป็นศัตรูคู่แค้นกันมา8ชาติ เขากำลังยืนซักผ้าอยู่ตรงหน้าถังไม้ใบใหญ่ เห็นแรงที่ซักแล้ว เซียวซึงฮวาก็อดรู้สึกเจ็บแทนเสื้อตัวนั้นไม่ได้ อยู่ดีๆก็ต้องถูกคนหยาบกร้านนี่ซักเสียจนเปื่อย ผืนดินที่ข้ายืนอยู่นี่เป็นของตระกูลเซี่ยอย่างนั้นหรือ เซียวซึงฮวากล่าวยิ้มยิ้มท้องอิ่มเช่นนี้นางย่อมอารมณ์ดี เพียงแต่ไม่เข้าใจเท่านั้นว่าทำไมเซี่ยอินหานผู้นี้ถึงทำราวกับมีความแค้นกับนางอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ สายตาของเซี่ยอินทานจับจ้องอยู่ที่เท้าของเซียวเซิงฮวา เห็นอีกฝ่ายยืนอยู่นอกรั้วยังไม่อาจพูดจาเป็นอาณาเขตของตระกูลเซี่ย ก็ใช่นะสิ ข้าไม่ได้ยืนอยู่ในอาณาเขตของบ้านตระกูลเซี่ย ท่านมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับข้า ถ้าอย่างนั้นเจ้ามองข้าทำไม เซียอินฐานเถียงสู้เซียวเซิงฮวาไม่ได้ เขานิ่งอึ้งไปนาน สุดท้ายก็เค้นคำพูดออกมาได้แค่ประโยคเดียว เซียวเซิงฮวาฟังแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ ข้ามองท่าน ดูท่านพูดเข้าสิ ท่านหน้าตาแบบนี้ คู่ควรให้ข้ามองหรือ ข้าดูเสื้อที่น่าสงสารตัวนั้นต่างหาก งานปักงดงามแบบนี้ กลับต้องถูกท่านเหยียบย่ำเช่นนี้ เซียอินฐานถลึงตามองนาง ด้วยสายตาเย็นชา จากนั้นก็หันไปปิดเสื้อตัวนั้นให้แห้ง แล้วตากเอาไว้บนรั้วไม้ไผ่ด้านข้าง โดยไม่สนใจนางอีก เดิมเซียวซึงเขาก็แค่กวาดตามองดูผ่านๆ คาดไม่ถึงว่าพอเห็นเสื้อตัวนั้น นางก็ถึงกับตะลึงงันอยู่กับที่ มันเป็นชุดยาวที่ตัดเย็บด้วยผ้าแพรขาวเนื้อดี ฝีมือตัดเย็บนั้น เรียกได้ว่าเป็นฝีมือชั้นยอด ลายปักก็ดูสมจริงสมจัง ราวกับมีชีวิต แต่นี่ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เซียวซึงฮวาตกตะลึง นางยืนตะลึงอยู่อย่างนั้น พอเห็นลายปักรูปต้นไม้สองต้น ที่ชายเสื้อ ต้นไม้นั้นมีใบเหมือนกับใบมีด เสื้อชุดนี้เป็นของใคร เซียวซึงฮวารีบถามด้วยความร้อนใจ บนใบหน้าไม่มีรอยยิ้มหลงเหลืออยู่อีก ของใครแล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย สรุปแล้วไม่ใช่ของเจ้าก็แล้วกัน เซียอินฐานกล่าวเสียงห้วน จากนั้นก็ยกถังน้ำขึ้นสาดน้ำออกไปนอกรั้ว บางส่วนเกือบกระเด็นโดนกระโปรงของนางเสียด้วยซ้ำ เซียวเซิงฮวาคล้ายจะถือสา พอเห็นเขาตั้งท่าจะหันกายเดินกลับไปในกระท่อม ก็ยิ่งร้อนใจ นางรีบก้าวผ่านรั้วแล้ววิ่งตามเขาไป ท่านเซีย ช้าก่อนโปรดบอกข้าเถิดว่า เสื้อผ้าชุดนั้นเป็นของใคร แล้วใครเป็นคนปักลายบนเสื้อชุดนั้น เกี่ยวอะไรกับเจ้า แล้วทำไมข้าต้องบอกเจ้าด้วย เซียอินหานเห็นสตรีผู้นี้ ไฟโทสะก็ลุกโชน แต่เขาก็พยายามสะกดกั้นเอาไว้ เขาแค่อยากกินเนื้อหมูป่าย่างเท่านั้น ไม่ได้ไปตอแยใครเสียหน่อย และทำไมเขาต้องหลบด้วย ท่านเซีย เรื่องนี้สำคัญต่อข้ามาก ขอร้องท่านช่วยบอกข้าด้วย ที่แท้ลายปักรูปต้นไม้บนเสื้อผ้าชุดนั้น เป็นต้นอะไร ปลูกอยู่ที่ไหน ท่านเคยเห็นมันหรือไม่ เซียอินหันขมวดคิ้วมองนางด้วยความงุนงง เจ้าสนใจเรื่องนี้ไปทำไม ถึงอย่างไร คนอย่างพวกเจ้าก็ไม่เคยเห็นมันอยู่แล้ว ทำไมข้าจะไม่เคยเห็น แล้วท่านเคยเห็นอย่างนั้นหรือ หรือจริงๆแล้วท่านเองก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อน วิธียั่วยุของเซียวซึงฮวาได้ผล เซียอินฐานเค้นเสียงเย็น จะเป็นไปได้อย่างไร ข้าย่อมเคยเห็นมาก่อน ต้นไม้ที่ปลูกอยู่นี่ก็คือบ้านของนายท่านข้า ไม่มีที่ไหนอีกทั้งนั้น เสี่ยวซึงฮวาตะลึงงันอยู่กับที่ ในสมองมีเพียงคำพูดของเซียอินฐานที่ว่าต้นไม้นี้ ปลูกอยู่ที่บ้านของนายท่านของข้าไม่มีที่ไหนอีกทั้งนั้น ดังสะท้อนไปมา นี่หมายความว่าตระกูลเซี่ยปลูกต้นไม้ชนิดนี้ แถมยังมีแต่ตระกูลเซี่ยเท่านั้นที่มี นั่นก็หมายความว่าบิดามารดาของนางอยู่ที่บ้านตระกูลเซี่ย นางเองก็เคยอยู่ที่ตระกูลเซี่ยอย่างนั้นถึ เสี่ยวซึงหัวยังไม่ยอมปล่อยมือจากเบาะแสง่ายๆ นางรีบขอร้องเซี่ยอินฐานว่า ท่านเซี่ย รบกวนท่านช่วยเข้าไปรายงานได้หรือไม่ ข้าอยากพบเจ้านายของท่าน ข้ามีเรื่องเรื่องหนึ่งอยากเรียนถาม เรื่องของนายท่านหน่อย พบนายของข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าฝันไปเถิด เซียอินฐานกล่าวอย่างดูแคลน นายท่านของข้าไม่มีทางยอมพบคนชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าหรอก ไม่ได้ ข้าต้องพบเขา ต้องถามดูว่า เชิญเจ้าไสหัวออกไปจากบ้านของข้าเดี๋ยวนี้ หากยังกล้าก้าวเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว ต่อให้เจ้าเป็นสตรีข้าก็จะจับเจ้าโยนลงจากภูเขาไปซะ เซียอินฐานเป็นคนที่ไม่ยอมรับฟังอะไรง่ายๆซ้ำเสี่ยวซึงฮวายังเคยล่วงเกินเขา ยามนี้จะขอร้องเขายอมยากยิ่งกว่าปีนป่ายขึ้นสวรรค์เสียอีก เสี่ยวซึงฮวาพยายามคิดหาวิธีต่างๆ นางถึงกับคิดจะให้องครักษ์ทั้งหลาย ช่วยกันตะโกนขอพบท่านหมอเซี่ย เพื่อดึงดูดความสนใจของเขา แต่สุดท้ายกลับถูกเซี่ยอินฐานไล่ออกมาเสียก่อน เสี่ยวซึงฮวาจนใจนัก สุดท้ายก็นึกขึ้นได้ว่าเพ่ยเหิง เคยบอกว่าที่หลังกระท่อม นอกจากมีเรือนอยู่หลังหนึ่งแล้ว ยังมีหุบเขาอีกแห่งหนึ่งด้วย คิดคิดดูปกติท่านหมอเซี่ยผู้นี้ น่าจะไม่ได้อาศัยอยู่ในกระท่อมแต่อยู่ในหุบเขานั้นสินะ หากนางหาวิธีอ้อมผ่านเซี่ยอินฐานเข้าไป แล้วไปที่หลังกระท่อมโดยตรงเล่า ขอเพียงได้พบกับท่านหมอเซี่ย นางจะถามให้แน่ชัดว่าต้นไม้ที่มีใบเหมือนใบมีดนี้ คืออะไรกันแน่ บางทีนางอาจจะได้รู้ชาติกำเนิดของตนเองก็เป็นได้ หลังจากตัดสินใจแล้ว นางก็สั่งให้บุตรชายทั้งสองอ้อมไปทางหลังเขาเพื่อดูว่า มีทางที่สามารถไปที่หลังกระท่อมหรือไม่ เมื่อมารดาสั่งพวกเขา เสี่ยวเฉียนเหยาย่อมทำอย่างสุดความสามารถ หลังจากนำกำลังพลค้นหาอยู่หลายรอบหยับย่ำจนภูเขาแทบราบเป็นหน้ากอง พวกเขาจึงได้ค้นพบว่ากระท่อมของท่านหมอเซี่ยถูกสร้างขึ้นได้สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศของเขาหวินเซี่ย เรียกได้ว่าหลังกระท่อมก็คือหุบเขา และทางเข้าหุบเขานั้นมีเพียงทางเดียวก็คือต้องเดินผ่านกระท่อมของตระกูลเซี่ย ปกติไม่เคยเห็นหมอเทวดาเซี่ยออกจากกระท่อม คงเป็นเพราะจริงๆแล้ว เขาอยู่ในหุบเขา กระท่อมเป็นแค่ฉากบังหน้าเท่านั้น เสี่ยวเฉียนเหยากับคนอื่นๆช่วยกันวาดแผนที่สภาพภูมิประเทศของเขาหวินเซี่ยเสร็จ ก็แยกย้ายกันไปค้นหาหนทางเข้าไปในหุบเขา หลายวันมานี้เสี่ยวซึงฮวาเฝ้าขุ่นคิดถึงลายปักบนเสื้อสีขาวตัวนั้น เห็นได้ชัดว่ามันเป็นต้นไม้ในความทรงจำของนาง ดังนั้นจึงอดสงสัยไม่ได้ หรือว่าหมอเทวดาเซี่ยผู้นี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาติกำเนิดของนาง โดยทั่วไปแล้ว ลายปักบนเสื้อมักจะเป็นดอกไม้ใบหญ้าหวีหกมัจฉา เสื้อที่ปักลายต้นไม้สองต้นเช่นนี้ ไม่ค่อยได้พบเห็นนัก หรือต้นไม้ชนิดนี้จะมีความหมายพิเศษต่อตระกูลเซี่ย ตอนที่นางยังไม่ถูกลักพาตัว คงอาศัยอยู่ที่บ้านตระกูลเซี่ยสินะ เสี่ยวเซิงฮวาคิดด้วยความสับสน ทันใดนั้นนางก็นึกถึงเรื่องอีกหนึ่งขึ้นมาได้ เรื่องที่นางเห็นเป็นแค่เรื่องตลก และลืมไปนานแล้ว ตอนที่เพิ่งมาอยู่เมืองเอี้ยนจริงได้ไม่นาน นางได้ตามเสี่ยวจันถิงเข้าวัง ไปถวายพระพรให้ไทเฮา ตอนนั้นนางบังเอิญได้พบกับคนแซ่เซี่ยคนหนึ่ง ตอนนั้นคนคนนั้นพยายามสอบถามถึงชื่อแซ่และประวัติความเป็นมาของนาง แต่นางหวาดระแวง จึงเพียงแค่ตอบกลบเกลื่อนไปเท่านั้น ตอนนี้มาคิดดูแล้วก็อดตื่นตระหนกไม่ได้ คนคนนั้นอยู่ดีๆ จะมาถามชื่อแซ่ของนางทำไม คงไม่ใช่ คิดได้เช่นนี้นางก็ยิ่งสับสน ราวกับมีคำตอบบางอย่าง ซึ่งถูกฝังอยู่ในส่วนลึกของหัวใจกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา แต่ตัวนางเองกลับไม่กล้าเชื่อ เพราะมีความในใจและอยากพบกับท่านหมอเซี่ยผู้นั้นไวๆ แต่เซียวเฉียนเหยากลับหาทางเข้าหุบเขาไม่ได้ นางก็เลยได้แต่ยืนเฝ้าอยู่ตรงนั้น นอกรั้วไม้ไผ่กะว่าหากเขาออกมาเมื่อไรก็จะได้ถามให้รู้เรื่อง หรือเพ่ยเหิงออกมา ก็จะบอกให้เพ่ยเหิงไปถามแทน คิดไม่ถึงเลย2 วันต่อมาจากนั้น นางกลับไม่ได้เห็นทั้งเพ่ยเหิง ทั้งท่านหมอเซี่ย มีเพียงเซี่ยอินฐานเท่านั้น ที่โผล่หน้าออกมาให้เห็น เมื่อก่อนนางยังมีอารมณ์อยากจะเยาะหยันเขา แต่ตอนนี้นางกลับไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น แม้กระทั่งมองก็ไม่อยากมอง เพราะอีกฝ่ายแสดงออกชัดเจนว่า จะไม่บอกอะไรนางเด็ดขาด พอเซียวเซิงหัวไม่ถามอีก เซียอินฐานก็อดคาดเดาไปต่างๆ นานาไม่ได้ สตรีผู้นี้ดุร้ายมาก ทำไมอยู่ดีๆนิสัยถึงได้เปลี่ยนไปเช่นนี้ คงไม่ได้วางแผนการร้ายอะไรอยู่หรอกนะ เซียวซึงหัวมองเห็นความสงสัยของเซี่ยอินฐานใกล้แต่ครั้นจะใส่ใจ นางเอาแต่เร่งรัดให้บุตรชาย คิดหาวิธีสองพี่น้อง เสี่ยวเฉียนเหยาและเสี่ยวเฉียนหวิน รู้ว่ามารดาร้อนใจมาก จึงมุ่งมั่นสำรวจสภาพภูมิประเทศรอบด้าน ทั้งวันทั้งคืนโดยไม่หลับไม่นอน หลังจากผ่านไป2 วันเต็มๆ ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบเส้นทางเล็กๆสายหนึ่ง ที่สามารถปีนขึ้นไปถึงหุบเขาแห่งนั้นได้ เสี่ยวซิงฮวาดีใจมาก นางรีบให้เสี่ยวเฉียนเหยานำทางไปทันที พวกนางเดินผ่านเส้นทางเล็กๆสายนั้น แล้วปีนขึ้นไปบนเขา จากนั้นก็เดินอ้อมไปอีกฟากหนึ่ง ในที่สุดก็ไปถึงมุมหุบเขาแห่งนั้น ท่านแม่ หากเดินตรงไปจากที่นี่ทางใต้ ก็จะไปถึงเรือนด้านหลังของกระท่อมหลังนั้น เผยเหิงบอกว่า ปกติท่านหมอเซี่ยคนนั้น จะอยู่ที่เรือนด้านหลังนั่นขอรับ ดี เจ้าลองสำรวจดูแถวๆนี้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า แม่จะได้ไปหาดูทางทิศใต้ ท่านแม่ต้องระวังตัวให้มาก หากเจอท่านหมอเซี่ยก็พูดจากับเขาดีๆนะขอรับ แน่นอนอยู่แล้ว แท้จริงแล้วยามนี้ หัวใจของเซียวซิงฮวากำลังเต้นเร็ว เหมือนกับกำลังตีกลอง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่นางมีลางสังหรณ์ว่าคำตอบที่นางพยายามค้นหามาตลอดกำลังจะปรากฏขึ้นตรงหน้าแล้ว นางแยกจากบุตรชาย และค่อยๆแหวกพงหญ้าเดินตรงไปข้างหน้า หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ1ถ้วยชา นางก็เห็นเงาของเรือนหลังหนึ่ง ปรากฏขึ้นตรงหน้า เสี่ยวซิงฮวาดีใจมาก นางรีบสาวเท้าตรงไปยังเรือนหลังนั้น จากนั้นก็พบว่าในเรือนมีกระปุกยาและภาชนะต่างๆวางอยู่มากมาย พอสังเกตดูดีๆ ก็พบว่าที่นี่มีกระปุกหยกขาวมากมายตั้งเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ กระปุกหยกขาวเหล่านั้นต่างมีลวดลายงดงาม ที่ด้านข้างมีทั้งเข็มเงิน กระถางธูป ครกทองแดงตาชั่ง ที่บดยาเหล็กและข้าวของอื่นๆวางอยู่ ภาพนี้เป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไปของบ้านของท่านหมอ แต่พอเซียวเซิงฮวาเห็นกระปุกยาเหล่านั้น นางก็ตะลึงงันไปทันที นางรู้ว่าบนโลกใบนี้มีกระปุกยานับร้อยนับพันชนิด แต่กระปุกยาชนิดนี้เป็นแบบที่หาได้ยากมาก แต่กระปุกยาที่หาได้ยากนี้ นางกลับเคยเห็นมาก่อน นางเคยเห็นที่ไหนนะ เสี่ยวซึงฮวานิ่งงันไปครู่ใหญ่ ราวกับถูกฟ้าผ่า สมองว่างเปล่า ไม่รู้ว่าตนเองควรทำอย่างไรดี ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน จู่ๆเท้าของนางก็เดินตรงไปหากระปุกยาเหล่านั้น มือเอื้อมมือไปเปิดกระปุกใบหนึ่ง แล้วหยิบยาสมุนไพรออกมาใส่ปาก นางไม่รู้ว่ายาสมุนไพรชนิดนี้คืออะไร ยิ่งไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณอย่างไร แต่พอรสขมฝาดแผ่ซ่อนไปทุกปลายลิ้น น้ำตาของนางก็ร่วงออกมา หลายปีมานี้นางกินยายากมาก เรียกได้ว่ากินไม่ได้เลย เมื่อก่อนไม่รู้ว่าทำไม แต่ตอนนี้นางเข้าใจแล้ว ในความทรงจำที่ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา นางเคยหยิบยาสมุนไพรในกระปุกเหล่านี้ ออกมาชิมทีละชนิด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้นอกจากรสขมฝาดแล้ว ปลายลิ้นของนางก็ไม่สามารถรับรู้รสชาติอื่นๆได้อีก นี่เป็นรสชาติในวัยเยาว์เมื่อครั้งที่นางยังไม่ถูกลักพาตัวไป ต่อมานางลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปจนหมดสิ้น แต่กลับยังจดจำรสชาติที่ทำให้ปลายลิ้นด้านชาได้ ใครบุกรุกเข้ามา
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ